คือเขาเป็นคนไวคือในหัวผมก็คิด
เออ
ในหัวผมก็คิดเหมือนกันแต่เราไม่พูด
เออ
แต่ว่าด้วยความที่โบเป็นคนทุกอย่าง
ไวหมด
ตบมุกตบเป็นคนตบมุกไง
โบ๊ะบะเออ
เขาเป็นคนตบมุกอ่ะเวลาเขาได้มุกอะไรมาเขาจะแบบ
สอยเลย
รีบเล่นใช่
กลัวลืมเหรอ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของ คนตลกน่ารัก
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดส่งมา มันมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะถ้าให้เขานิ่งมันก็คง ไม่ใช่เขาจริงๆมันจะมีคนที่อาจจะ
เออ
มองส่วนเล็กอะคิดว่าส่วนใหญ่ชอบแหละเพราะว่าด้วย character โบเป็นกันเนาะแต่ก็เชื่อว่าก็จะมีคนที่มองว่า
ตกใจ
อาจจะไม่เหมาะ ก็ ลองเปิดใจดูครับผมตลกดี ยุคนี้แล้วเรียกว่าทุกคนแยกแยะได้
เออ
ใช่นี่ยกตัวอย่างให้ดูไงว่าอย่างที่บอกว่าคนแยกแยะได้เดี๋ยวนี้ว่าการแสดงเป็นยังไงกับชีวิตจริงเป็นยังไง
เออ
อ่า
เออ
มันยากที่จะมีคนที่เป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอแบบเล็ก
อ่าหลานเขย
ร้านเขยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะก็ตามสไตล์เล็กว่าก็ ญาติเขาก็คงเห็นเราคือเป็นการเจอครั้งแรกเขาคงเห็นเล็กกับโบจากข่าวอะไรเงี้ยเขาคงเชียร์อยู่
เออ เออ
ใจมันฟูไหมคำนั้นออกมา
ก็ดีใจ แต่ว่า
ว่าที่เขยอีสาน
เป็นว่าที่
เขยอีสาน
เออ
มีหลายจังหวัดเลยผมมีขอนแก่น
ขอนแก่น
แล้วก็
สระ
นครพนมแม่โบแล้วก็กาญจนบุรีป้าโบอีกอะไรอย่างงี้ต้องเป็นเคยหลายจังหวัดหน่อยหลายจังหวัดหน่อยครับผมยากไหมไม่ทราบครับผมแต่ว่า
อ่า เออ แต่คุณ
จะทำให้ได้ครับ
โอ้ย
มันเป็นเรื่องที่พูดยากนะผมว่า คือเขาเป็นคนไวคือในหัวผมก็คิด ในหัวผมก็คิดเหมือนกันแต่เราไม่พูด
เออ
แต่ว่าด้วยความที่โบเป็นคนทุกอย่าง
ไวหมด
ตบมุกตบเป็นคนตบมุกไง
โบ๊ะบะเออ
เขาเป็นคนตบมุกอ่ะเวลาเขาได้มุกอะไรมาเขาจะแบบ
สอยเลย
รีบเล่นใช่
กลัวลืมเหรอ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของ คนตลกน่ารัก
เออ
นี่ยกตัวอย่างให้ดูไงว่าอย่างที่บอกว่าคนแยกแยะได้เดี๋ยวนี้ว่าการแสดงเป็นยังไงกับชีวิตจริงเป็นยังไง
เออ
อ่า
มันยากที่จะมีคนที่เป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอแบบเล็ก
อ่า
ใช่มันเจ็บ ก็คือจริงๆก็คือต้องพูดว่าจะหันไปแบบ feel ประมาณว่าไม่ได้ทำดีๆเราเป็นดาราเราอยู่บนเวที
เออ เออ
มันก็มีทั้งสองอย่างครับผมก็ดูกาลเทศะแต่
อ่า
อ๋อ
ว่าอย่างงานนั้นมันเป็นงานแจกปฏิทินซึ่งเป็นงานชิลๆไงเราเลยรู้สึกว่า
อ่า
มันก็เป็นอะไรที่ตลกดียุคนี้แล้วด้วยแต่ก็เชื่อว่าจะมีคนที่อาจจะ
ก็เล่นได้ อ่า
มองส่วนเล็กอะคิดว่าส่วนใหญ่ชอบแหละเพราะว่าด้วย character โบเป็นกันเนาะแต่ก็เชื่อว่าก็จะมีคนที่มองว่า
ตกใจ
อาจจะไม่เหมาะ ก็ ลองเปิดใจดูครับผมตลกดี บอยคืออย่างที่บอกเขาเป็นคนที่
หัวไวหัวไว
ไว
เออ
เหมือนคนจมูกไวเหมือนคนแบบได้
อ่า
จมูกไวด้วยเหรอ
กลิ่นเหมือนได้กลิ่นอะไรแล้วแบบ
เออ
กลิ่นอะไรอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นคนที่มีอะไรมาเขารีบ
เล่นเลย
โบ๊ะเลยโบ๊ะบะเลย
เออไม่
ปากไว
ปังปังปัง
สะบัด
ปากไว
ปังปังยุคนี้แล้วเลยว่าทุกคนแยกแยะได้
เออ
ใช่ จริงๆเพราะว่าอย่างคือมันจะหายากกับคนที่แบบหล่อทั้งในจอและนอกจอแบบเล็ก
ไม่
คือ
ไม่
ถามถึง
character
ถามเรื่องโบ
โบถามถึงโบถามถึงโบเนาะ
อ๋อครับ
เออ
ไปอยู่ไหน
ขอโทษ
นี่ยกตัวอย่างให้ดูไงว่าอย่างที่บอกว่าคนน่ะแยกแยะได้เดี๋ยวนี้ว่าการแสดงเป็นยังไงกับชีวิตจริงเป็นยังไง
เออ เออ
มันยากที่จะเป็นคนจะมีคนที่เป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอแบบเล็ก
เออคลิปไปกินอาหารนะ
ฮะการแสดงอันนั้นการแสดง
ไอที่บอกว่าเนื้อหอมมันนะ
Acting
อ๋อนั้นตัวเองครับ
เออ
เออ
เราเนื้อหอมมันต้องอย่างนั้นเลยเหรอ
ฮะ
ต้องอย่างนี้เลยเหรอ
เนื้อหอมไม่ต้องหอมเลยเหรอ
เนื้อหอมหอมเนื้อไง
เออ
คือด้วยความอเล็กอะทำ vlog มาสักพักนึงแล้วเนาะมันก็ช่วงแรกอาจจะมีความเกรงแล้วก็มีความแบบพิธีกรจ๋าอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้เริ่มมีความแบบ
ค่ะ อืม
lively มีความเป็นตัวเองมากขึ้นบางทีมันก็เลยลืมว่า
สเปะสปะและ เออ
ไม่ได้สเปะสปะ
เอา
บางทีมันก็เลยลืมว่าเอ๊ะมันมีกล้องอยู่อะไรเงี้ย
อ่า
เออ
อ่า
อาถรรพ์โดนคุณย่า
จริงๆไม่ใช่บ้านโบเป็นบ้านของคุณพ่อโบ
เออ
ญาติ
หลาน
หลาน
หลานเขยอะไรอย่าง
เขย
เคย
งี้ใช่ไหมฮะก็ตามสไตล์เล็กว่าก็ ญาติเขาก็คงเห็นเราคือเป็นการเจอครั้งแรกเขาเห็นเล็กกับโบจากข่าวอะไรเงี้ยเขาคงเชียร์อยู่
เออ เออ
ใจมันฟูไหม
ก็ดีใจ
คำนั้นออกมา
แต่ว่า ก็ เราคือเราดีใจอยู่แล้วแบบ
เออเออ
ญาติของโบให้การต้อนรับเราอย่างอบอุ่นอะไรเงี้ยเรา happy มากอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็
เออ
ยังมันยังไม่ถึงเวลาจริง
เออ
รอถึงเวลาจริงก่อน ตอนนี้เราจะพูดมันก็
เป็นว่าที่เป็นแค่ได้ว่าที่
ไม่ได้ ไม่เต็มเป็นว่าที่ก่อนละกัน
อันนี้คือเป็นว่าที่เขยอีสานว่าที่เขยอีสาน
เป็นว่าที่
เขยอีสาน
เออ
มีหลายจังหวัดเลย
เออโอ้โห
ไม่ถึงอะไรหลายจังหวัด
อะไรหลายคนเหรอ
มีขอนแก่น
ขอนแก่น
แล้วก็
สระ
นครพนมแม่โบแล้วก็กาญจนบุรีป้าโบอีกอะไรอย่างงี้ต้องเป็นเคยหลายจังหวัดหน่อยหลายจังหวัดหน่อยครับผม
เออ เออ อ๋อ แต่คุณพ่อเขาก็
แต่นั่นเป็นว่าที่
เออแต่คุณพ่อเขาก็อนุมัติแล้วนี่เขาบอกได้
เหลือคุณแม่คนต้องถามคุณแม่ด้วย
อ๋อยังพันดันอ๋อเหลือคุณแม่โอเคเก็บ
เออ
ท
ไม่
รู้สึกเกรงใจรู้สึก
ริปนี้แม่ไม่ได้ไป
อ๋อ
เกรงใจ
แล้วยังไงบอกแม่ไม่ให้นะ
อ๋อ
จริงเหรอ
แม่ยังไม่ได้พูดแม่ยังไม่ได้พูด
เออ
ใช่ต้องผ่านทั้งสองท่านยากไหมไม่ทราบครับผมแต่ว่า จะทำให้ได้ครับ
โอ้ย
บอกว่าจะทำให้ได้ไม่ได้บอกว่าทำได้แล้ว
อ๋อ
ทำให้ได้
รอก่อนรอก่อนโอเค
สวัสดี